ขาแบบนี้ได้
แกะกล่องอะไรกันเนี่ย
ได้ครับ ไม่รู้สิ
โทรศัพท์แม่อยู่นี่ในบ้าน ในบ้านอยู่ถึงโต๊ะกินข้าว
อยู่ในครัวน่ะ ตัดตรงนี้ครับ ครับตรงๆครับ นะครับ ครับ
แกะเลยแงะเลย
ได้ครับ
ดึงออกเลย
โอเคครับ
เฮ้ยลุ้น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 
ดึงออกครับ คืออะไรนะ
ลุ้นลุ้นลุ้นมันคืออะไรนะ เฮ้ย
แกะกล่องนี้ครับ
เฮ้ย อะไรครับเนี่ยว้า
อะไรครับเนี่ยกล่องอะไรดำๆนี่
ว ว้าวอะไรครับเนี่ย
ออกมาเลยครับ
กระเป๋าดินสอ
อะไรนะครับ
กระเป๋าดินสอ
เฮ้ยใช่หรือเปล่าเลยดูซิ
กบเหลาดินสอใช่หรือเปล่า
แทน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 โอ้ใช่จริงๆด้วย
แทมแทมแท
โอ
มว้าวสีดำเลยครับ
สีดำ
มีดี
มีถ่านแถมมาด้วยค่ะไหมครับ
มีถ่านไหมหรอดูก่อนนะครับ โอ้ถ่านแถมครับข้างในครับนะครับ
มีถ่านแถมมาด้วยครับไหนลองเอาดินสอมาใช้สิครับ
เฮ้ยเอา
ลองเอาดินสอมาใช้สิครับ
มาใช้ดิ อันนี้อะไรหรือเปล่า เปิดนี่ตัวเปิดอยู่นี่นี่ดันมาทางนี้เปิด
ฮึบ
ปึ๊บ
ว้าวไหนเหลาให้ดูหน่อยครับเหลาให้ดูหน่อย
วางลง
เฮ้ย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 
โอ้โหอย่างแรงนะโอ้โหโชว์ดิ
โหแรงมาก ดูดิดูดิแหลมยัง
โอ้โหอย่างแหลมอะ
โอ้โหแหลมมาก
ขอ
พอ
เด็กใช้ได้นะคะแต่ว่าผู้ใหญ่ต้องดูอยู่ด้วย
ทุ่ม
อย่า
นะคะเพราะ
แล้ว
ได้ไม่ได้ครับไม่ได้
ว่าอันนี้มันแหลม
มันแหลมเกินครับ
โอเค ในกล่องมีอะไรบ้างไหนมาดูสิคะ ในกล่องมีอันนี้ด้วยนี่มีอะไรข้างในนะคะสามารถเปลี่ยนได้ พ่อช่วยถือหน่อยค่ะตรงนี้นะคะ สามารถ
ให้จะใส่ให้
เปิด ปลดล็อกอย่างนี้นะคะเปิดปุ๊บ
อ่ะจะใส่ให้
เอาขีดดินสอนี้ทิ้งได้อย่างนี้เลยวิธีการใช้งานง่ายมาก โอเคค่ะ
แล้วมัน